สวัสดีครับ พบกับผมแจ็ควัชรพงษ์แก้วสะอาดกับช่อง Training with Jack เช่นเคยนะครับ และสำหรับวันนี้นะครับเป็นคลิปวันอาทิตย์ ซึ่งเหมือนเช่นเคยครับก็คือจะเป็นคลิปที่เราจะมาบอกว่าในสัปดาห์หน้าเนี่ยเราจะมาปั่นจักรยานใน Onelap กับ Training with Jack เนี่ยเราจะปั่นวันไหนและปั่นอย่างไรบ้างนะครับ ก็คือสัปดาห์หน้านะครับเราจะปั่นกันวันจันทร์พุธศุกร์นะครับเวลา สิบแปด นาฬิกาเหมือนเดิมนะครับทุกวันโดยที่โปรแกรมซ้อมจะเป็นดังนี้นะครับ วันจันทร์เราจะซ้อม Steady Effort Power Interval นะครับหรือซ้อมเอาไว้แช่หนีแช่ไล่นั่นเอง ส่วนวันพุธเราจะปั่นกลุ่มนะครับสนาม Hilly Route นะครับก็คือว่าเป็นทางเนินเล็กน้อยนะครับไม่ไม่มากนะครับเนินเล็กน้อยนะครับปั่นกลุ่มเนี่ยผมก็จะพูดบรรยายไม่ได้ แต่ว่าจะพูดไปในไลฟ์แทนนะครับอ่าแต่ว่าใน Onelap เนี่ยจะไม่ได้ยินเสียงผมพูดนะครับ เราก็จะเรียกว่าใครอยากจะปั่นช้าปั่นเร็วได้ตามสไตล์ทั้งหมดนะครับโอเค ส่วนวันศุกร์นะครับเราจะซ้อม over under นะครับก็คือว่าซ้อมเอาไว้เตรียมตัวเวลาที่เราไปเจอของจริงเวลาที่เราปั่นกลุ่มนะครับอย่างเช่นเราออกไปปั่นเสาร์อาทิตย์นะครับอ่าเราก็จะได้เรียกว่า พร้อมนะครับ ก็คือเนี่ยต่อไปเนี่ยการซ้อมกับ Training with Jack ในโปรแกรม Onelap นะครับก็จะเป็นแบบนี้แหละครับวันจันทร์พุธศุกร์นะครับวันละประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงเวลา สิบแปด นาฬิกาสำหรับผู้ที่ทำงานนะครับแล้วก็เรียกว่ามีเวลาน้อยนะครับ เพราะนั้นเนี่ยเราก็จะซ้อมให้มันหนักหน่อยนะครับเพื่อว่าใช้เวลาที่เรามีอยู่น้อยนิดเนี่ยให้มันมีประโยชน์คุ้มค่ามากที่สุดนะครับส่วนวันอื่นนะครับอย่างเช่นวันอังคารนะครับเพื่อนๆก็อาจจะปั่น Endurance หรือว่าปั่น Recovery ได้หมดนะครับส่วนเสาร์อาทิตย์เนี่ยช่วงนี้อากาศเริ่มดีแล้วนะครับเพราะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราไปปั่นข้างนอกกันสำหรับเพื่อนๆที่อาจจะงงนะครับเอ๊ะโปรแกรม Onelap คืออะไรนะครับเดี๋ยวผมแปะลิงก์เอาไว้ให้ดูนะครับสามารถคลิกเข้าไปดูได้นะครับว่าโปรแกรม Onelap เป็นยังไง และจะต้องใช้อะไรเพื่อมาปั่นกับ Training with Jack ใน Onelap นะครับอ่าเดี๋ยวดูในลิงก์นี้นะครับและก่อนจากกันไปฝากเอาไว้เช่นเคยนะครับกับกลุ่มส่งการบ้านซ้อมปั่นจักรยานและออกกำลังกายนะครับเรามาร่วมกันสร้างสังคมของผู้ที่รักการปั่นจักรยานและการออกกำลังกายด้วยกันนะครับผมใส่ลิงก์เอาไว้ให้ในคำบรรยายคลิปนี้นะครับและถ้าเพื่อนๆเพิ่งเข้ามาเจอช่อง Training with Jack นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดสั่นกระดิ่งเอาไว้ด้วยนะครับเวลาที่มีคลิปใหม่ๆเราจะได้ติดตามมันได้อย่างทันทีสำหรับคลิปนี้เท่านี้แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ